เอาเมื่อกี้พาไปแล้วน้องกิ๊กวัดถ้ำกลองเพลสิพาไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกับวัดถ้ำกลองเพลนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองหนองบัวลำพูประมาณ สิบสาม กิโลเมตร นอกจากสิมีบรรยากาศร่มรื่นแล้วเงียบสงบแล้วนะคะก็มีเนื้อที่ที่กว้างขวางปกคลุมไปด้วยแมกไม้นะคะสวนหินธรรมชาติรูปร่างประหลาดต่างๆค่ะ แล้วก็ยังมีความสำคัญนั่นก็คือ มีพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยค่ะ ที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะเก็บอัฐิแล้วก็รวบรวมเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวค่ะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนค่ะ ได้สักการะบูชา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูที่สร้างด้วยหินอ่อนสีขาวตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขารายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเป็นปัจจัยสมทบทุนก่อสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกและเป็นที่สักการะบูชาเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนหลังหลวงปู่มรณภาพ
คือจุดประสงค์ของ หลวงปู่บุญเพ็งและว่าศิษยานุศิษย์ก็คิดว่าตรงนั้นจะต้องสร้างเจดีย์เพราะมันเป็นพลานหินเป็นที่เหมาะ ที่จะสร้างเจดีย์ถวายหลวงปู่ขาว จากนั้นพอเสร็จแล้วก็ไม่นานท่านก็ วางศิลาฤกษ์จากนั้นก็ได้สร้างพระเจดีย์ ก็ถวาย อ่านในป้ายนะในหลวงถวายเป็นหลายเจ็ดแสนนะหลายหลายแสนนะ สร้างเจดีย์หลวงปู่ขาวแต่ว่าทั้งหมดมันกี่ล้านก็อยู่ในนั้นแหละก็คือสรุปแล้วก็คือ กิมกายกับพวกยงเฉลียวอยู่วิทยากระเทียงแดง เป็นหลักในการก่อสร้างจากนั้นก็เก็บศรัทธาญาติโยม มารวบรวมกันสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาว จากนั้นเมื่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีปีสามสามสิบสองมั้งที่วังอ่านดูว่าปีสามสิบสองในหลวง เสด็จมาสมโภชนะ
เมื่อครั้งหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะเสด็จพระราชดำเนินไปกราบนมัสการทรงสนทนาธรรมกับหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลหลายครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์จะโดยเสด็จด้วย
แต่สมัยหนึ่งนะ เขาบอกว่าในหลวงจะเสด็จมา หลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ขาวนั่งเรียงกันก็มีพระอยู่ด้วยกัน อพอมาพอมาถึงที่ในหลวงท่านก็ ใส่ชุดทหารมา แล้วก็ลูกชายก็ใส่ชุดทหารมาฟ้าชายเนี่ยใส่ชุดทหารมา แต่ได้ท่านก็เอ๊ะทำไมในหลวงจึงไม่มาทำไม เออในรู้ว่าเป็นในหลวง เออแถวนี้แล้วในหลวงจะจะจะเอา อ่าอาตมาคิดว่า เป็นเจ้าแผ่นดินก็เหมือนกับ ใส่กระโจมหัวใส่ เออ เขาเล่นเออ เล่นลิเกลักษณะอย่างนั้นนะคือก็ต้องใส่ชุดอย่างนั้นคือพระเจ้าแผ่นดิน ก็ไม่คิดว่าท่านจะใส่ชุดทหารอย่างนี้นะ อันนี้เขาลูกศิษย์ลูกหากันยังเล่าขานกัน เล่าขานกันว่าหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบ ขนาดพระเจ้าอยู่หัวมานั่งประทับอยู่ต่อหน้ายังไม่รู้ว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวยังคิดว่าเป็นทหารสองพ่อลูก
พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยมีลักษณะอาคารเป็นช้างสี่เชือกหันหน้าเข้าหากันมีขาช้างเป็นเสาโดยรอบเนื่องจากปฏิปทาของหลวงปู่มีความสัมพันธ์กับช้างป่ามาโดยตลอดภายในพิพิธภัณฑ์ทุกๆด้านตกแต่งให้เป็นตู้กระจกแบบฝังติดผนังภายในตู้กระจกมีเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ท่านใช้ระหว่างการออกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆเมื่อวัดจากฐานถึงยอดสูงสุดมีความสูง สิบห้าจุดห้า เมตรสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตั้งแต่นั้นมามีพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์มากราบไหว้อย่างต่อเนื่อง
ได้ได้สตินี่แหละค่ะ ก็คือหลวงพ่อแล้วก็ได้ใช้แบบชีวิตประจำวันง่ายๆก็คือท่านสมถะ เมื่อก่อนเราเราไม่เคยมาปฏิบัติธรรม การมาปฏิปฏิบัติธรรมก็ทำให้เราได้รู้ว่าการเข้าวัดเนี่ยเรา เรารู้จักความความลำบากความไม่สบาย ก็คือเราอยู่ที่บ้านเราจะนอนห้องแอร์แต่เมื่อเรามาที่วัดเรามาปฏิบัติธรรม เราก็อยู่ได้ เหมือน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 หลวงปู่ขาวที่ท่านท่านอยู่วัดท่านไม่มี ไม่ไม่มีแอร์ท่านไม่มีไฟฟ้าใช้
ธรรมะที่เป็นหลักของการดำเนินชีวิตการไปใช้ไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือธรรมะที่ท่านให้เวลาเราไม่มีสติธรรมะที่ท่านให้ก็ย้อนเข้ามาในจิตใจเราก็ให้มีธรรมะมีหลักในการใช้ชีวิต อย่างศีลห้าค่ะ มีพรหมวิหารสี่ มันก็ลึกซึ้งจริงๆนะคะก็เอามาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
การได้เข้ามาภายในวัดถ้ำกลองเพลและเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย อนุสรณ์สถานสำคัญแห่งนี้ประชาชนจะได้เห็นถึงแก่นธรรมจากหลวงปู่ขาวพระอริยสงฆ์ที่ยึดถือหลักธรรมที่เรียบง่ายต่อการนำไปปฏิบัติเช่นศีลห้าที่สามารถนำไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเกิดความสงบร่มเย็นในชีวิตได้โดยง่าย ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานรายงานจากวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู